สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้ำตาลไข่มุกหรือ Pearl Sugar หรือ Nib Sugar กันค่ะ น้ำตาลไข่มุกนี้ก็คือน้ำตาลทรายขาวชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นเกล็ดใหญ่ๆค่ะ นิยมนำมาใช้โรยบนหน้าขนม เช่นวาฟเฟิลเบลเยียม ครัวซอง ขนมปัง ก่อนที่จะนำเข้าไปอบนะคะ หลังจากอบออกมาแล้วเขาก็จะยังไม่ละลายจะเคี้ยวได้กรุบๆค่ะ และยังเพิ่มสีสันหน้าตาของขนมให้ดูน่าทานมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นน้ำตาลที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างน้ำตาลไข่มุกค่ะ